ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอเช็คเสียงหน่อยนะครับ เสียงที่นี่ดังมากเลย โอเค โอ้จริงๆอากาศค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรแต่ตอนนี้เริ่มมีลมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Walking Street Pattaya นะครับ เราจะขอนำเสนอ ให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ข้างหลังเราเนี่ยคือจุด backdrop นะครับ ที่จะสตาร์ทรถ การปล่อยรถเอเชียแรลลี่นะครับ นี่เลย Asia Cross Country Rally สองพันยี่สิบสาม นะ ก็เพิ่งจะจัดขึ้นเนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ โอ้โห เสียงดังไปนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังเกินไปก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะยาขอย้ายที่ไปนิดนึง เอาล่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนผ่านตรงนี้ไป แล้วเราจะไปดูกันว่ามีรถรุ่นอะไรมากนะครับ ที่น่าสนใจอยากจะบอกว่า รถสวยๆนั้นเลยนะครับ โอเค ตามมาตามมาตามมา ไปเลยครับ เอาล่ะ โหได้ อ้าว เอาละครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือเป็นโซนของมอเตอร์ไซค์วิบากนะ ก็จะมีหลายยี่ห้อเลย คือในการแข่งขันเนี่ย รุ่นที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็น bike เนี่ยเขาจะออกนำก่อนนะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่น นี่สังเกตกันได้ โหแต่ละแต่ละรุ่นนี่ถือว่าระดับท็อปของโลกเลยนะ ลองดูครับ นี่ หล่อมากๆอันนี้แชมป์โลกครับ นี่ เค ที เอ็ม อ่า คอรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะถูกใจ นี่ตรงนี้แบบ โอ้ อ่า แล้วก็มีคันเดียวนะครับที่เป็นรถเขาเรียกว่ารถ sidecar ก็จะมีคันนี้ครับ มีอยู่คันเดียวที่ตรงการแข่งขันเพราะว่า ก็ นักแข่งเป็นผู้หญิงด้วยนะอยากจะบอกว่าเขามีความพยายามมากนะครับแล้วเขาเก่งด้วยคนนี้ ก็ยังไง ลองเชียร์ดูนะครับผมแล้วก็จะเชียร์แน่นอนเอาล่ะต่อไปครับนี่ไฮไลท์กำลังจะเข้าสู่รุ่นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถยนต์นะเป็นรถยนต์นะครับก็แน่นอนเขา qualify มาที่หนึ่งครับก็จะเป็น ทีมมิตซูบิชิ นี่ คุณโอมนั่นเอง อ่า อ่าคุณโอมสวัสดีครับ โอ้ นี่อันนี้ Auto Info ครับกำลังไลฟ์สดอยู่ก็ทุกคนกำลังรอเชียร์คุณโอม ก็ฝากฝากบอกแฟนๆนิดนึงว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ครับผมก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองให้ได้นะครับ
สุดยอดเลยเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่านี่แชมป์ปีแล้วครับคุณชัยพลคุณโอมเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง qualify เป็นคันแรกนะ แล้วเราไปดูไล่กันก็คือ อันนี้เขาจัดเรียงตามคอน qualify นะ หนึ่งศูนย์สองนะครับที่มาเป็นอันดับสองก็คือเป็นทีมโตโยต้ากาซูเลสซิ่งนี่ทีมไทยแลนด์นะครับอันนี้มาแรงมากนะทีมเนี้ย คุณชัยพลหนาวๆร้อนๆแหละผมว่านี่นี่ดูดิมีธงมาเองด้วยครับโอ้โหคือครั้งแน่นอนนะครับ อันนี้ โตโยต้ารีโว นี่ โตโยต้ากาซูเลสซิ่งนะครับอ่าแล้วก็ คืออ่ะไปดูต่อดีกว่านี่อันดับสามอันดับสามอันนี้เป็นรถ Fortuner นะครับแต่ว่าเป็น Fortuner ที่เป็นนักขับจากอินโดนีเซียนี่เป็นทีมที่แบบ มา qualify ได้อันดับสามนะก็จะออกเป็นอันดับสามแน่นอนว่าอันดับสามนะครับก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์สามนี่ ศูนย์สามครับสุดยอดเลย สวัสดีครับ เขาเฟรมด้วย โอเค เป็น Fortuner แต่งหล่อมากนี่เพื่อนๆลองดู ใครอยากไปทำมั่งก็ได้นะครับ Fortuner ข้างหน้าเอากันชนออกนะแล้วก็ใส่ยางมัดแล้วก็มีโป่งข้างนี่ เจ๋งมากเจ๋งมาก นี่อินโดนีเซียทะเบียนเป็นแบบนี้นะครับ มาจากอินโดนีเซียเลย ว้าอ่ะต่อไปครับ คันนี้หนึ่งศูนย์ห้าแล้ว ก็จะเป็น อันนี้เหมือนกันครับอินโดนีเซียเหมือนกันอ่า อันนี้นักแข่งได้แชมป์ที่ห้าปีแล้วนี่ครับ สุดยอดดูแต่งซะก่อน ชอบอ่ะ สวยสวย มันมันดูแบบว่าลุยมากเลย เอ้ต่อไปอันนี้ เป็นอันดับหกนะครับ อันดับหกทีมมิตซูบิชิ คันนี้ก็เบอร์หนึ่งศูนย์หกนะครับเป็นคันที่สอง คันที่หนึ่งมิตซูบิชิเนี่ยคันที่หนึ่งกับคันที่หก นะครับ โอ้ เอาแล้วคันนี้ ต่อมาครับอันนี้เป็นอีซูซุ อันนี้เป็นทีมจากไหนเอ่ยอ๋อทีมจากประเทศไทยครับ นี่ก็แต่งมารอบคันนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยครั้งแรกก็ โอ้โหดูน่าจะลุยใช้ได้เขาบอกว่ามาแรงมากนะ ทีมนี้นะครับลองจับตาเดิมหนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า แอบดูด้านท้ายหน่อย ก็จะคล้ายเหมือนเหมือนกันนะก็จะมีวินมี ที่ยกแม่แรงนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นถัง ยางอะไหล่ขาดไม่ได้นี่ อีซูซุหนึ่งศูนย์เจ็ดครับหนึ่งศูนย์แปดก็จะเป็นโตโยต้ารีโว นี่เพื่อนๆมีรถบรรทุกไหมนะครับไม่มีไม่มี ก็จะเป็นรถแบบว่ารถกระบะกับรถแบบ พี พี วี หรือ เอส ยู วี Fortuner ท่านเองนะครับ เอาละต่อไป หนึ่งศูนย์เก้าครับ หนึ่งศูนย์เก้า นี่ โจสุล่านะครับอันนี้ รถจากประเทศไทยแน่นอนครับ อ่าอีซูซุ สุพรรณนี่มาแล้ว อีซูซุสุพรรณครับ ก็มาจากดีแม็กตัวใหม่เลยเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ้โห คันนี้แบบ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าข้างในเนี่ยโหสปอร์ตแบบ roll bar แบบชัดเลยอะ ทำเนียนมากคันนี้ สุดยอดโอ้ยผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ คุณสราวุธ ตอนนี้เราอยู่ Walking Street พัทยานะครับอยู่พัทยา ก็เราปิดถนนเลย เพื่อที่จะรถมาจอดแต่จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วปิดอยู่แล้ว <laughs> เขาไม่ให้รถเข้าอยู่แล้วตอนเย็นเอาละคันต่อไปครับ เบอร์สวยมากสองหนึ่งครับ นี่ อันนี้เป็นรีโวนะนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยคันนี้ สวยอ่ะ รีโวสีขาวดำ เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นสี่ประตูนะครับ สังเกตว่า โอ้ย สังเกตว่า รถสี่ประตูเนี่ยได้รับความนิยมมากในการทำรถแรลลี่เพราะว่าเป็นรถที่แบบมี balance ที่ดีนะครับเอาล่ะคันต่อไป เราเจอมิตซูบิชิอีกแล้วคันที่สามครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองเป็นใครขับเนาะอ๋อ มิสเตอร์คาซูฮิโกะคาซูฮิโกะนะครับ แล้วก็ co-driver ก็คือทาคาฮิ ทาคาฮิโร่ครับผมทาคาฮิโร่ นี่เบอร์หนึ่งหนึ่งสองครับ ผมอยากจะบอกว่าคุณคัตสึฮิโกะเนี่ยเขาเป็นนัก drift มาก่อน เขาเป็นนัก drift มาก่อนแล้วก็ได้แชมป์นัก drift ที่ญี่ปุ่นเลยนะตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่ยังเด็กอ่ะแล้วตอนนี้เขาขับแรลลี่คิดดูจะเร็วแค่ไหนเขาก็แบบ อาศัยการ drift เนี่ยที่เก่งเนี่ยเอามาสไลด์ในการแรลลี่เดี๋ยวดูลีลาของเขานะครับจะไปเกาะติด ลีลาของเขานะครับเว้ยมันหนึ่งถึงสองนะครับ เอาล่ะ เรามาดูรถ แปลกๆกันบ้าง นี่ ไม่บอกก็รู้ว่ารถคันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีธงญี่ปุ่นอยู่นี่ใครคันนี้สวยมากคันนี้คือ Land Cruiser คันใหญ่มากอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมาแข่งกับรถที่เล็กและเบาแล้วจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้เหมือนกันว่าวิ่งจริงๆจริงๆรถใหญ่และหนักเนี่ยอาจจะไปได้เร็วกว่าก็ได้ แต่ก็ต้องลองดูครับ มาดูรอบคันเขาหน่อยค่ะข้างหน้าเขานี่สไตล์แบบว่าปั๊บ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  แหม คล้ายๆกับว่าแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเนาะ แถม ธงของเขานะครับเขาจะมีการเขียนแบบขอบคุณ โชคดีอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้นะน่ารักมากๆเลยครับ ที่ขู่อันนั้นแล้วก็การตกแต่งเขานี่ อ่านไม่ออกผมอ่านไม่ออก แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันเจ๋งมากๆรถเขาสูงมากนะครับ โอ้เท่อะคันนี้เท่อะโอ้ยข้างหลังมีคุณมะมงด้วย นี่ทีมเจแปนนะครับ โอ้ยคันนี้น่าสนใจคุณผู้ชม เดี๋ยวเบอร์อะไรเดี๋ยวขอจำไว้ก่อน หนึ่งหนึ่งสามนะครับร้อยสิบสาม Land Cruiser จากญี่ปุ่นนะครับเอาล่ะ คันนี้มาจากเพื่อนบ้านของเรากัมพูชาครับ Cambodia นี่ก็เราใช้ ดีแม็ก นะครับ ก็เรียบๆพวงมาลัยซ้ายเนี่ย มาจากกัมพูชานะครับ ต่อเลยอ่ะต่อต่อต่อ ต่อไปนะครับคันนี้ก็เป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับเป็นรีโว สี่ประตูครับวันนี้ อ่า ตัวจิมนี่ น่าจะเป็นจิมนี่มีบ้างไหม ไม่แน่เดี๋ยวลองดูครับผมยังดูไม่สุดอาจจะมีก็ได้นะเราไปดูกัน มาครับ โอ้โหคันนี้สวยอ่ะ นี่ ธงกัมพูชาครับซ้ายขวา คันนี้ก็มีความพยายามมากนะผมเห็นจาก ที่เขาไปฝึกซ้อมกันมาก็น่า ช่วยลุ้นครับเป็นกำลังใจให้กับทีมของ กัมพูชานะครับคันนี้เบอร์หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ ต่อไปเป็นอีซูซุสุพรรณนี่ เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับผมสีส้ม นี่ดู ทีมก็ใส่สีส้มมาด้วยเข้ากับรถมากนะครับ อ่า สวยงามโอ้โหคันนี้ เป็นไงครับคันนี้ สีส้มเหมือนกัน Ford Raptor ครับอ่าดูข้างๆกันรอบคันกันมากครับ มีทีมสาวๆไหมมี เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคุณแชมป์คุณแชมป์บอกมีทีมสาวๆไหมโอ้ยคันนี้ดู คันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่า เขาเป็นแบบแรปเตอร์ช่วงล่างเป็นอิสระสี่ล้อไม่ได้ใช้แหนบนะก็ลองดูว่ามันจะไปได้เร็วแค่ไหนนะครับนี่ ผมเมื่อกี้เห็นมาแววว่ามันมีแรปมีแรปเตอร์อีกคันหนึ่งที่ มันน่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะอันนี้เป็นรุ่นที่แล้วนะครับ เอาล่ะ อ่ะต่อไปนี่ครับ นี่อันนี้มันโตโยต้าแต่ว่าดูจากไฟแล้วไม่น่าจะใช่ รีโวหรือวีโก้น่าจะใหญ่กว่าทาคุม่าหรือเปล่า เพื่อนๆรู้ไหมครับดูจากนี้ดูออกไหมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับลองคอมเมนต์มาได้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เบอร์หนึ่งถึงหกของอาจารย์ต้นหรือเปล่า น่าอาจารย์ต้นนะครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการบ้านมาให้นะครับ ผมทำการบ้านมาให้ นี่ นี่ครับ นี่ก็ทีมมิตซูบิชิ อันนี้มาจากเวียดนามนี่ มาจากมิตซูบิชิทีมเวียดนามนะครับ โอ้โห รถเขาก็เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ แอบดูภายในแวบๆเขาเปิดกระจกให้เราดูเห็นไหม โอ้โห พอแล้ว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  นี่สวยงามสวยงามคันนี้เป็น เป็นมิตซูบิชิไททันโฉมที่แล้วบ้านเราเพิ่งเปิดตัวโฉมใหม่ไปยังไม่เปิดตัวที่เวียดนามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมนี้มาแข่งปีหน้าก็อาจจะเป็นตัวใหม่ละ แต่บ้านเราตัวใหม่แล้วด้วยอ่า ต่อไปครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นรีโวนะครับ นี่ สวยไหมสวยไหมสวยไหม อ่า อ่าเริ่มมีเห็นเป็นคันแรกคือปาเจโร่สปอร์ตนะครับมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต ก็เป็นโฉมโฉมไม่ได้โฉมล่าสุดนะอันนี้โฉมก่อนล่าสุดนะครับ ก็เอามาทำแข่งสวยใช้เล่นเลยนะเนี่ยคันนี้ อ่า นี่ครับโอ้โหติ๊กเกอร์เขาแบบผมชอบมากเลยอะเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคันนี้ โอ้โห เอาละต่อไป คันนี้เป็น Fortuner ครับ จากอินโดนีเซียเหมือนกัน เบอร์หนึ่งสองหนึ่งนะครับอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอาล่ะ นี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่มีคนมาลุมล้อมกันเยอะแยะมากมายครับ ทำไมเขาถึงมาลุมล้อมกัน เดี๋ยวผมไปหาคำตอบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ
มีอะไร
ไม่มีอะไรอันนี้ไลฟ์สดครับ
ฝากเนกเตอร์ด้วยนะคะ
อ่าฟังเนกเตอร์ด้วยนะครับแหมไลฟ์จริงๆสวัสดีครับ <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชม จริงๆก็ เอ๊ะถึงไหนแล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังเราเลยคันนี้ไป คันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ นี่คันนี้ ก็จะมี สามสัญชาติเลยนี่มีนักแข่งคนไทยด้วยนะครับ อืม นี่ วันนี้เขามาให้ดูอย่างใกล้ชิดนะ คันนี้เนี่ยเขา built-in built-in winch อยู่ข้างในกระบะคุณผู้ชม นี่ อันนี้มาจากประเทศอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ไม่ใช่ของคนไทยแน่นอนเพราะทะเบียนไม่ใช่เนาะ อาจจะเวียดนามหรือเปล่า อ๋อ กัมพูชาไหมใช่ไหม น่าจะใช่น่าจะใช่ คันนี้นะครับ เนี่ยผมก็ดูไปพร้อมคุณผู้ชมเลยอ่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะเพราะว่าวันนี้เขารวมตัวกันครั้งแรกเลยผมก็พาคุณผู้ชมมาดูเลยดีกว่าว่าแต่ละคันเป็นยังไงครับ คันนี้ก็คือ Revo อี ซี ยู Shop รถไทยแน่นอนคันนี้อ่า นี่ครับ โอ้โห คันนี้ก็เรียบเรียบเบอร์หนึ่งสองสามครับเลขเรียงกันเลยสวย เอาแล้วคุณผู้ชม มุมมืดตรงนี้นะครับมุมมืดตรงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นะครับดุดันไม่เกรงใจใครโอ้โหมันดุดันจริงๆ คันนี้เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็จะมีนักแข่งนี่ คุณชัยยา คุณมิเชล ไม่แน่ใจว่าธงชาตินี้ อังกฤษหรือ น่าจะเป็นเมืองขึ้นอังกฤษหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจคุณผู้ชม ขออนุญาต ผ่านก่อนแล้วกันนะครับ Ford Ranger Raptor คันนี้สวยมาก โอ้โหสวยจริงนะเนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดไหม กล้องเห็นชัดไหมครับ อ่าต่อไปครับนี่ นี่เป็น Toyota Revo นะเบอร์หนึ่งสองห้านะครับ สีเหลืองเลยทีเดียวเชียว โอ้โหคันนี้ เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปดู คันต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้โหคันนี้ โอ้โห รถก็ ดูสวยงามทุกรุ่นเลยนะเนี่ยแล้วจะฝาท้ายก็คนละสีกัน เป็นกิมมิคหรือว่าจริงๆสีนี้นะเขาไปแล้วเป็นสีนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้คันนี้ไฟโดดเด่นมากครับ นี่เลย อ่า โอ้นี่คือคักครับทีมนี้คือคักครับ เอ๊ ธงธงแบบนี้คือเวียดนามแน่นอน คือคักมากครับ อ๋อ นี่คุณผู้ชม เมื่อกี้มีคนถามว่าจิมนี่มาไหม มานะ นี่ น่ารักมากครับ น่ารักมาก โอ้ เบอร์หนึ่งสองแปดนะครับคันนี้ โอ้น่ารักมากอะ มาจากญี่ปุ่นแน่ๆเลยคันนี้ สวยมากสวยมากโอ้โห โอ้น่ารักอ่ะ คุณผู้ชม สวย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  เอาล่ะไปต่อดีกว่าครับ อ่าสรุปมีนะครับจิมนี่มีนะครับ นี่เป็น ดีแม็ก เบอร์สุพรรณนะครับ อ่าลืมนี่ นี่ นี่เท่ไหมครับคุณผู้ชมเฮ้ย คันนี้ อาจจะแบบ มีตัวเลขที่ดีนะดูจากทรงรถแล้วแบบว่าอิสระด้วย ล้อเปิดครับ เฮ้ยเจ๋งอ่ะคันนี้ เจ๋งมาก สุดยอดเลย โอ้โห ดูด้านท้ายหน่อยด้านท้ายหน่อย อ่า อ่ะเรามาฝั่งนี้กันบ้างครับ โอ้นี่ไม่หมดสักทีเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้ว นะครับ นี่เป็นทีมจากญี่ปุ่นนะครับ โอ้ทีมนี้ เท่มากเลยอ่ะ นี่มีมาดูรถ Land Cruiser ขนาดใหญ่นี่รุ่นล่าสุดเลยนะครับ โอ้โหดูสิ เขารุ่นนี้มาลุยแล้วว่ะเอามาแข่งแล้วครับ เจ๋งมากๆทีมนี้คุณผู้ชมลองดูหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ สุดยอดเลยครับ โอ้โห โอ้ยผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ยังไม่หมดอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปจบคันสุดท้ายปีนี้มีรถมาจากอิสราเอลซึ่งมาแข่งเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ นี่จิมนี่มาดูปิดที่จิมนี่ดีกว่า อ่า เดี๋ยวจะผ่านเอางี้เดินผ่านเร็วๆดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่จิมนี่ เจ๋งมากๆ คันนี้ก็เป็น เป็นรีโว่เนาะ โอ้โห ลาย Kevlar ด้วย นี่คันนี้ครับ อีซูซุสุพรรณจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อีซูซุโอ้โห นี่ครับมีแลนด์ครูเซอร์ด้วย ผมเดินเร็วไปไหมอ่ะ อ่าจะหมดแล้วจะหมดแล้ว แลนด์ครูเซอร์ เบอร์สามแปดแล้วนะครับแลนด์แลนด์ครูเซอร์นี่มีสามคันแล้วคุณผู้ชม แรปเตอร์มีสามคันเท่าที่เห็นนะ อีซูซุ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไฮลักซ์นะครับสองสองคันจากไต้หวัน เพราะว่าผมเห็นทะเบียนเขาเขียนว่าไต้หวัน นะครับ อ่า เอาล่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วแล้วก็เดี๋ยว Auto Info นะครับเราจะเกาะติดการแข่งขันครั้งนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มจริงจังเนี่ยคือพรุ่งนี้นะครับคือพรุ่งนี้ตอนเช้ามืดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะถ้าเรามีจังหวะดีๆเราจะรายงานเราจะรายงานสภาพสดๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยลองติดตามในช่อง Autoinfo Online นะครับทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ทั้ง YouTube กดไลค์กดแชร์เราด้วยเพื่อติดตามการแข่งขันครั้งนี้การแข่งขันครั้งนี้คือ Asia Cross Country Rally สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบ ยิ่งใหญ่มากจากประเทศไทยนะครับ วันแรกเนี่ยจากไทยไปปาจีนจากปาจีน ไปสระแก้วจากสระแก้วไปสุรินทร์ไปอุบลนะครับแล้วก็ข้ามไปแข่งที่ลาวที่ปากเซจนจบการแข่งขันก็คือที่ปากเซประเทศลาวนะครับ จบการแข่งขันคือวันที่สิบเก้ายังไงเนี่ยลองติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่าพิธีกรระวังความดันขึ้นอ่าใช่ครับ เริ่มเหนื่อยหายใจไม่ออกงั้นขอลาไปก่อนนะครับกับคันนี้เลย อีซูซุดีแม็กครับขอบคุณครับ